หลังจากหายหน้าหายตากันไปนานนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยกับฮีโร่โลลิออนนะครับว่าใน patch ปัจจุบันเนี่ยมันยังสามารถเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ rov
ก็อยู่ใน rank หนึ่งร้อย ดาวนะครับ แล้วก็ rune item พลังแฝงก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สามารถ cap ไปแล้วครับ แล้วก็จัด item ตามกันได้เลย
สู้กับศัตรูไป
ก็ ใน patch ปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าโลลิออนเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับนิดนึงนะครับเมื่อเทียบกับ patch ก่อนนะครับ เนื่องจากมีการ buff item ของไกอา Standard มานะครับทำให้เจ้าตัวแก้ทางของโลลิออนเนี่ยมันเก่งมากขึ้นนะครับ เช่นมาแกงก้านั่นเองนะครับผมแล้วก็มีตัวที่แก้ทางโลลิออน อีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คืออิกกี้นั่นเองนะครับ ก็คืออิกกี้เนี่ย patch ล่าสุดมาเนี่ยได้รับการ buff มานะครับทำให้ skill หนึ่งของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงขึ้นนะครับผมทำให้สามารถต่อกรอนกับโลลิออนได้ ค่อนข้างที่จะสูสีมากขึ้นนั่นเองนะครับผมคือโลลิออนเหยียบไปเนี่ยก็จะเจ็บตัวมากขึ้นนะครับอาจถึงตุยได้เลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็การมาของไอ้เจ้าสเก็ตบอร์ดเนี่ยฮะคือผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ชอบเลยนะตัวสเก็ตบอร์ดเนี่ยเอ้ยแต่ตอนนี้บวกก่อนนะฟอร์เรนตอนนี้โดนนะครับผมโดนนะครับโดนเหยียบไป ตุยเย่ไปเลยนะครับ อ่ะพูดต่อนะครับคือการมาของสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันไอโลลิออนเนี่ยมันจะมี bug อยู่ bug หนึ่งนะครับก็คือถ้าโลลิออนเนี่ยสเก็ตบอร์ดมาแล้วนะครับ skill หนึ่งของมันอ่ะมันเหมือนจะไม่ออกจากตัวนะครับแต่ว่ามันยังทำ damage อยู่นะคือผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันมันเป็น bug ที่แก้ได้ยังไงนะครับผมคือมันจะมีปัญหาตรงที่เวลาเรากด ulti นะฮะ skill หนึ่งของมันอ่ะมันจะไม่ไปตามที่เราเล็งไว้นะครับผมคือแบบ มันเหมือนมันไม่ออกไปอ่ะเออว่างั้นเถอะนะครับสเก็ตบอร์ดเนี่ย แล้วคือการมาของสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันทำให้ fight เนี่ยต้นเกมเนี่ยมันนัวขึ้นนะครับผมก็ ถ้าไม่ระวังตัวนะครับ ก็อาจจะโดนเก็บได้อย่างง่ายนะครับ อันนี้ก็ยกดักไปก่อนครับมาจ้ากลัวเขา ulti มานะ อันนี้เราก็จะไม่มียกในใช้ใน fight มังกรนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็โซน L ขวาไปก่อนครับ มังกรจะเกิดนะครับ ถึงแม้เราจะไม่มี ulti นะครับเราก็สามารถโซนให้เพื่อนเล่นได้นะครับ โดยการเหยียบเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับผม อ่ะ ถ้าเรา ulti โดนฝั่งตรงข้ามนะครับ ulti เราเนี่ยก็จะ cooldown เต็มเวลานะครับแบบเช่นเมื่อกี้เนี่ยก็ cooldown สี่สิบ วิกว่าเลยนะ แต่ถ้าเรา ulti ไม่โดนนะครับ เราก็จะสามารถ ลด cooldown ulti นะครับ ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ถ้าเรา ulti ไม่โดนเนี่ยก็จะเหลือประมาณ ยี่สิบ วินะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เหยียบสู้ไปเลยนะ แต่เหมือนเราจะเจ็บกว่านะครับ คือโลลิออนเนี่ยผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ เออ ก็อาจจะมี อาจจะมีแบบ step หลอนๆบ้างก็ขออภัยนะครับผม อันนี้ก็ ลากบอลช็อตไปก่อนนะครับ คือผมเนี่ยก็ยังคงอัพ skill หนึ่งนำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวเขารวบนะ อุ้ยแต่ carry เขามาด้วยแบบนี้ยกไปก่อนนะครับ สวนไป อันนี้ carry เขาเจ็บครึ่งหลอดนะครับ เสีย flicker ไป อันนี้ทำถือว่าคุ้มค่านะครับ ก็เล่นโลลิออนนะครับ พยายามมอง map ดีๆนะครับผมไม่ว่าจะเล่นตัวอะไรแหละทุกคนก็พยายามมอง minimap นะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ นี้ฟอร์เรนเขา warp ไปด้านบนเหรอ เขา warp ไปเติมเลือดนะครับ อันนี้แล้วก็มาฟาร์มนะครับ คือมันไม่มีอะไรทุกคน แล้ว roam เราอ่ะเป็นหมิงด้วยนะครับ คือจะไม่มี roam โซนพุ่มให้เรานะครับ ก็ จะต้องเดินเกมเองแล้วครับ ตรงนี้ไม่มี roam พาเดินนะครับ อ่า อันนี้เขามาแท็กกลางนะครับ เขาจะเดินสามคนนะครับ มีสิทธิ์ที่เขาจะไปล่างสูงนะครับผม อันนี้เราก็ติ๊กเพื่อนครับ ถ้าเราไปเติมเลนล่างด้วยเนี่ย ก็อาจจะไม่มีอะไรนะครับ ก็มาเติมเลนบนดีกว่านะครับ อ่าเหยียบไปเลยครับ ตรงนี้เหมือนมาจ้าเขาเล่นเยอะไปหน่อยนะครับ ก็ ผมเดานะครับเมื่อกี้ว่ามาจ้าเนี่ยเขากดติไปแล้วนะ ก็เลยเล่นสุดเลยนะครับ ก็ได้มาสอง kill นะครับ ในเกมนี้ถือว่าเปิดตัวได้สวยเลย อ่า อันนี้ก็มาตี creep ตรงนี้กันก่อนนะครับผม creep ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยก็พยายามเก็บนะครับ ทุกตัวเนี่ยมีเป็นเงินหมดนะ อันนี้ก็ยกไปครับเล่นๆ อ่ายกไม่โดนเห็นไหม cooldown ก็จะเป็นสิบแปดวินะครับ อันนี้ฟอร์เรนเขาจะเล่นเชิงกับเรานะ อันนี้ผมนึกว่าเขาจะ warp นะครับ แต่ว่าเขาลำ creep นะครับ ก็ ลำไปครับตรงนี้ แต่ว่า หลุดดอกเข้าไปครับ โอ้โห แต่เขาต่อดอกมาได้วะโห กดแขนไปก่อนอะไรอย่างงี้อุ้ย แต่ฟอร์เรนเขาดอกวืดแบบนี้ก็ เรียบร้อยครับผม damage โลลิออนเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะครับผม อย่าประมาท damage โลลิออนนะเว้ย เออ แล้วก็แต่ว่าถ้าโลลิออนเนี่ยไม่เจอฮีโร่ที่แก้ทางเขานะครับ ไกอา standard เนี่ยก็ที่ buff มานะครับ เอ่อ สามารถที่จะ support ตัวโลลิออนได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าโลลิออนเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ต้องใช้ sustain อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องเป็นฮีโร่ที่เข้าไปนัวอยู่แล้วนะ การ standard ที่ buff มาเนี่ยก็ สามารถที่จะ ทำให้โลลิออนเนี่ย คุกวงในได้นัวมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่า patch ล่าสุดมาเนี่ยมันจะ nerf ลงไปบ้างนะฮะ มัน nerf ยังวะ หรือยังไม่ nerf วะ ที่มัน อ๋อ ยังไม่ nerf สิ ยังไม่ nerf ผมขออภัยผมพูดผิดก็คือไอ patch ต่อไปที่มันจะมาถึงเนี่ย คือมันจะมีการ nerf ไกอานะครับผม ทำให้มันเด้งเลือดได้น้อยลง อุ้ยแต่ว่าตรงนี้ มาดิ โอ้โห แล้วเสีย flick ไปแล้วครับ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับ เรียบร้อยครับ เก็บกบกับ เจ้าคาเฟนี่ไปได้นะครับผมตรงนี้ ไป โดนเลยนะฮะ ตรงนี้ครับ warp ไปครับ มีสเก็ตบอร์ดนะครับผม โคตรเกลียดอะทุกคน สเก็ตบอร์ด โอเคครับเหาะไปเลนล่างเลยตรงนี้ แต่ว่า อาจจะการป้อมไม่ได้ครับ มาจ้ามันเป็นตัวที่ตีป้อมค่อนข้างที่จะแรงนะ โอเค ตรงนี้นะครับก็ เคลียร์ creep ก่อนนะครับโหแย่ง creep เพื่อนไปตัวหนึ่งด้วยโทษว่ะเพื่อน แต่ว่าตรงนี้ครับเวลาเดินต้องเดินดีๆนะครับ L ขวาเนี่ยอาจจะมีนะกบนะฮะ มีปะวะ ไม่มีนะครับตรงนี้โหแล้วกบเขาหายตัวมาแล้วไงแต่ว่าโดนเพื่อนเรานะครับเช็คเจอนะ ตรงนี้ครับซ่อนบอลแล้วก็ลากบอลไปครับตรงนี้โดนทางด้านของมาจ้าเต็มๆนะฮะโอ้โหแต่มาจ้าเขามันนัวมันนุงมันนัวเลยว่ะ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับตรงนี้เพราะว่าคีร่าเราดักอยู่แล้วแล้วเราเหยียบไปเลยเรียบร้อยครับมาจ้าล้มลงไปนะครับ แล้วตรงนี้เราต้องรีบออกเลยนะฮะเพราะว่า เราอาจจะโดน damage burst จากลิเลน่าตุยได้นะครับ แล้วก็ฟอร์เรนมาจากทางด้านขวาครับตรงนี้อาจจะไม่มีอะไรนะครับ ถามว่าเกมนี้นะครับต้องขึ้นตัดเลือดหรือเปล่านะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแบบนึงโอ้โห flick ออกก่อนเลยวะ คือเกมนี้นะครับต้องออกตัดเลือดหรือเปล่าผมมองว่าอาจจะ ออกได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ชิ้นแรกๆนะครับผมเพราะว่าไอเทม core ไอเทมหลักของโลลิออนเนี่ย จะเป็นทางด้านของแข็งนะครับแล้วก็ไกอา standard นั่นเองนะ คือถ้าได้สองชิ้นนี้ครับโลลิออนจะเก่งมากครับแล้วถ้าคุณออกตัดเลือดมาขั้นกลางเนี่ยมันจะทำให้โลลิออนเนี่ยรีดประสิทธิภาพไม่ได้เท่าที่ควรครับผม คือแล้วฟอร์เรนตัวนี้เนี่ยมัน ไม่ค่อยน่ากลัวทุกคนคือมันลำไม่ค่อยช่ำนะครับ โอ้แล้วมาจ้ามาแบบนี้โอ้โหโคตรแรงทุกคนมาจ้า stack แปดโคตรแรงแต่ว่าตุยลงไปครับตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวดิฟอร์เรน ulti ไม่โดนนะเหยียบสวนไปเลยครับตรงนี้ คือถ้าฟอร์เรน ulti ไม่โดนเนี่ยเราสามารถเหยียบสวนไปได้นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งเล่นสุดนะครับเพราะว่าเขายังมีดอกไม้ของเขาอยู่นะครับ โอเค ถึงแม้เกมนี้ครับจะมีฟอร์เรนกับมาจ้านะครับที่เป็นตัวเด้งเลือดนะครับแต่ว่าผมมองว่าถ้าเรายกโดนนะฮะก็ไม่มีอะไรต้องกลัวโอ้โหช็อตนี้ เขา flick หลบว่ะผมซวยว่ะเรียบร้อยเลย shutdown โอ้โห แล้วช็อตนี้คีร่าเหยียบสวยครับได้กบมาครับตัวหนึ่งแล้วเหยียบไปทางด้านของฟอเรนติโนต่อครับเก็บฟอเรนไปได้แต่ว่าตรงนี้ครับคาเฟนี่จีหอยครับ แต่ว่ามีวิปนะครับโอ้โหแล้วมาจะเอ้ยอะไรวะตัวอะไรวะลิเลียครับ โอ้ไฟก็นัวจัดแล้วช็อตนี้ตายหมดทีมครับทางด้านฝั่งตรงข้ามโอ้โหสเก็ตบอร์ดโคตรดัวทุกคน คือมันจะพลิกกันไปพลิกกันมาก็ตรงสเก็ตบอร์ดเอามันมาอีกแล้วโอ้โหมันขี่สเก็ตบอร์ดมาอีกแล้วโอ้โหมาแล้วผีไอผีตัวนี้ยังไงเพื่อน โอ้โหสเก็ตบอร์ดหมดพอดีว่ะ แต่ว่าวิปยังเหนียวอยู่ครับเก็บไปได้ยกทีมนะครับตรงนี้ คือสเก็ตบอร์ดนะครับมันจะหายไปตอนแปดนาทีนะครับ ถ้าใครเพิ่งกลับมาเล่นนะมันจะหายไปตรงแปดนาทีนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ เหยียบ creep ไปก่อนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเพิ่งเกิดนะ โหแล้วกบหายตัวมานะครับเขาจะรวบเราจริงเหรอ เหยียบสวนไปเลยดิแต่ว่าเขาหนีไปนะครับตรงนี้ เราก็โซนหลัง dark ให้เพื่อนนะครับ เวลาเพื่อนตี dark เนี่ยพยายามโซนพื้นที่ให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ลากบอลไปแบบนี้ครับผม แล้วก็ buff แดงเป็นของใครวะ เอ้าลิเดียไปได้เหรอ โถยแต่ยังดีนะครับที่คาเฟ่เขายังไม่ได้ โอเคนะครับ ตรงนี้เจอกบว่ะ คืออยากเหยียบอยู่นะทุกคน โอ้แล้วกบเปิดตามาแบบนี้ครับ เหยียบดักไปเลยครับ แต่ว่า เราก็มี ulti นะเว้ย มาดิ โอ้โห แล้วเขาขยับมาข้างหน้าว่ะ โอ้โห แบบนี้มีคนซวยแน่นอนเนี่ยโอ้โห โดนคาเฟนี่เหลี่ยมว่ะ แต่ว่าทีมเราเก็บไปได้ถึงสองคนเลยฮะ แต่ว่าตรงนี้ฟอเรนบารัมแบบนี้ อาจจะรอดยาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้ว โอ้โห ไม่รอดว่ะ ถึงแม้หมิงจะฮิวมาตรงนี้ฮะ แต่ว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับตายลงไป แล้วฟอร์เรนรำมาแบบนี้ โอ้โห ตายครับผม เป็นทีมเราบ้างนะครับ ที่สลบไปตรงนี้ มาครับ เกิดใหม่แล้วครับ ไปลุยกันต่อเลย ครับ ตรงนี้นะครับ ค่อยๆเดินไปตรงเลนกลางนะครับผม ก็ในช่วงนี้ครับ ลมเราตายนะครับผม ก็ต้องพยายามระวังกบให้ดีนะครับ อุ้ย เหมือน มาจ้าจะตายว่ะ ตรงนี้ยกเลย สวยครับ เก็บไปได้ครับมาจ้า โห แล้วตรงนี้ มีคาเฟนี่ว่ะ อุ้ย คาเฟ่จะตุย โอ้โห แล้ว แล้ว แล้วเหมือน damage เราจะไม่มีครับ ตายอีกตัว โห ชิบหายแล้ว แบบนี้ไหลแล้วเนี่ย ไหลแน่เพื่อน ชิบหายแล้วว่ะ คืออย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะ คือโลลิออนเนี่ยเป็นตัวที่ burst damage อ่ะไม่ไม่ไม่ค่อยเก่งนะครับผม คือจะเป็นตัวที่ช็อตช็อตไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่า damage เขาเนี่ยจะมีความรุนแรงนะครับ แต่ว่าในด้านของการ burst damage เนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับ สังเกตได้จากเมื่อกี้เลยคือคาเฟนี่เนี่ย เลือดเหลือนิดเดียวครับโลลิออนเหยียบไปเนี่ยไม่ตุยนะครับผม ก็ต้องเป็นตัวที่ค่อนข้างที่ต้องใช้ความใจเย็นเข้าสู้นะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้คือต้องตั้งสติกันก่อนนะ ผมตายสามตัวติดแล้วแหละ ไม่ใช่แล้ว คืออะไรที่ดีครับก็เก็บไว้นะครับ อะไรที่ไม่ดีครับก็ทิ้งไปนะ reset กันไปนะครับตรงนี้ แล้วเหมือนมาจ้าเขาโผล่ทางด้านของเลน ล่างนะครับผมนานแล้วนะ ตรงนี้ครับ โอ้โห กบมา ผม ผม ผมหวั่นวะ ผมหวั่นวะ ตายสามตัวติดแล้วต้องหวั่นวะอุ้ยแต่ตรงนี้ครับ เพื่อนเราเก็บไปได้ครับ คือตอนนี้คือ เราต้องรู้ก่อนนะครับ key หลักนะเราเป็นวิปนะครับผม คือถ้าวิป ถ้าเรากันวิปได้เนี่ยครับ ก็เรามีสิทธิ์ชนะ fight สูงนะครับ เพราะว่าวิปเนี่ยเรามีหมิงด้วยนะ คือ combo หมิงวิปนะครับ เป็น combo ที่ถ้า วิปเนี่ยได้ยิงฟรีนะครับ บอกเลยว่า damage เราทีมเราเนี่ยล้นแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าทากลับกันเนี่ย ถ้าวิปตุยนะครับ ผมบอกเลยว่า damage เราอะหายเยอะนะครับ คือใน key หลัก คือตอนนี้คือเราไม่ต้องเล่นเยอะก็ได้ครับ พยายามกันวิปนะครับผม ให้วิปเนี่ยเล่นเยอะไปได้นะครับผมทำแล้วเราเนี่ยเป็นแนวหลังนะครับ พยายามเอ่อ พยายามกันวิปนะครับ หรือว่าจะเป็นแนวหน้านะครับค้ำไฟก็ได้นะ เราเล่นยังไงก็ได้ครับโหแล้ววิปเราไปข้างหน้าแล้วไง คือหมิงเนี่ยตามไม่ทันนะครับ ตรงนี้วิปวิปกูอยู่ไหนนะอ๋อวิปอยู่ทางด้านซ้ายนะ ตรงนี้ ผมหาวิปไม่เจออ่ะ เออต้องมาจ้าตุยลงไปครับตรงนี้ โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นจังหวัดขึ้นบ้านนะครับ แล้วก็ซ่อนบอลนะครับตรงนี้ แล้วก็รอยกสักคนนึงครับ ใครเป็นผู้โชคดีครับ เป็นฟอร์เรนครับที่โชคดีครับลอยสูงครับตรงนี้ แล้วเขาตัดสินใจรำเข้ามาครับ เพราะว่าหนีไปก็ไม่น่ารอดนะครับ แล้วก็ flicker ตามไปเลยครับ ตรงนี้กดแข็งหนึ่งทีครับ โอ้โห เก็บคาเฟ่ไปได้ แล้วก็เหยียบไปทางด้านของกบนะครับ ตรงนี้ โดนหมิงชาร์จไปเรียบร้อยครับ ตุยลงไปนะ ตรงนี้อาจจะเป็นการจบเกมของเราเลยหรือเปล่าครับ เหลือลิเลียนาคนเดียวแบบนี้อาจจะการยากนิดนึงครับ เหยียบทางด้านของลิเลียนาไปเลยครับ พยายามอยู่ห่างกันนะครับเพราะลิเลียจะ poke สองได้ แล้วตรงนี้จบเกมที่เรียบร้อยครับ เป็นยังไงบ้างครับโลลิออนใน patch ปัจจุบันครับ ผมมองว่าเป็นฮีโร่ที่หยิบมาไม่ได้ทุกเกมแล้วนะ ต่างจาก patch ก่อนนะครับ ที่หยิบมาได้เกือบทุกเกมเลย ก็ถ้าชื่นชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ก็ วันนี้ก็มาพูดกับโลลิออนเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ ชื่นชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าโลลิออน patch นี้เนี่ยมัน ใช้ได้เหมือนแต่ก่อนไหมนะครับ นะ ก็ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันครับผม